สวัสดีค่ะนักเรียนพบกันอีกแล้วนะคะกับห้องเรียนของครูอิ๋วนะคะ วันนี้ครูอิ๋วจะมาสอน เรื่องวัสดุรอบตัวเราและการเปลี่ยนแปลงวัสดุนะคะ วัสดุที่อยู่รอบตัวเราเกิดจากมนุษย์สร้างขึ้นและเกิดจากธรรมชาตินะคะ เรามารู้จักความหมายของวัสดุกันนะคะว่าคืออะไรนะคะ วัสดุก็คือสิ่งที่นำมาทำของใช้ต่างๆนะคะ ที่ได้จากธรรมชาติและจากที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ทีนี้ครูยกตัวอย่างสมบัติของวัสดุที่แตกต่างกันมาให้นักเรียนทำความรู้จักนะคะ เช่นไม้นะคะ ลักษณะก็เป็นแข็งแรงทนทาน แก้ว ผิวของเขาเรียบแข็งและเป็นไงคะแตกง่าย หนังน้ำหนักเบานะคะ ผิวเรียบไม่ทนความร้อน ผ้านะคะ น้ำหนักเบาอ่อนนุ่ม ซับน้ำได้ดี ไม่ทนความร้อน ยางยืดหยุ่นได้นะคะ ไม่ทนความร้อน อันนี้คือลักษณะของ วัสดุนะคะ ที่เราจะเอามาทำของใช้ ซึ่งคือวัตถุนั่นเองนะคะ วัตถุคืออะไร เราไปทำความรู้จักกันนะคะ วัตถุก็คือสิ่งที่ทำมาจากวัสดุเมื่อกี้นี้เองนะคะ ที่ครูอธิบายไปตอนแรกนะคะ ทีนี้เรียนดูนะคะ วัสดุนะคะ สามารถเอามาทำเป็นวัตถุต่างๆได้นะคะ ตามนี้เลย ครูยกตัวอย่างนะคะ วัสดุที่ มีเพียงชนิดเดียวที่เอามาทำนะคะ ก็คือไม้บรรทัด เราจะใช้วัสดุเพียงชนิดเดียวเอามาทำนะคะ คือพลาสติกหรือหนังนะคะ เอามาทำเป็นลูกบอล อันนี้คือว่าวเนี่ยเราจะใช้วัสดุหลายชนิดมารวมกันนะคะ กลายเป็น สิ่งของของเล่นของใช้ขึ้นมานั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงของ วัสดุคืออะไร การเปลี่ยนแปลงของวัสดุนะคะ เกิดจากการกระทำได้หลายวิธีเลย เช่นการดึงบีบบิดทุบให้ทำให้ร้อนขึ้นทำให้เย็นลงนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเมื่อวัสดุได้รับความร้อนจะเป็นอย่างไร ครูยกตัวอย่างไอศครีมนะคะ เมื่อได้รับความร้อนเขาก็จะหลอมเหลว น้ำแข็งเมื่อเขาได้รับความร้อนเขาก็จะเป็นไงคะ หลอมเหลว ช็อกโกแลต เมื่อได้รับความร้อนเขาก็จะ หลอมเหลวนั่นเองนะคะ เทียนไขเหมือนกันเลย ถ้าได้รับความร้อนแล้วเป็นไงคะ เขาก็จะหลอมเหลวตัวเขาเองใช่ไหมคะ ทีนี้ไม้กระดาษเมื่อได้รับความร้อนก็จะเกิดกลายเป็นขี้เถ้านะคะ ทีนี้นักเรียนชอบเลยหมูกระทะใช่ไหมคะ เมื่อได้รับความร้อนก็จะเปลี่ยนเป็นสุกและมีกลิ่นที่เปลี่ยนไปใช่ไหมคะ ผ้าเมื่อได้รับความร้อนแล้วเป็นไงคะผ้าก็จะแห้งใช่ไหมคะ ทีนี้น้ำร้อนเมื่อทำให้เย็นตั้งทิ้งไว้ก็จะทำให้เย็นลงนะคะทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าเมื่อวัสดุได้รับความเย็นเขาจะมีลักษณะเป็นยังไง เราใช้น้ำเปล่านะคะนำไปแช่ช่องฟรีซนะคะแล้วเกิดเป็นไงคะเกิดเป็นน้ำแข็งน้ำผลไม้เมื่อเรานำไปแช่แข็งเราก็จะได้ไอติมหลอดใช่ไหมคะ โลหะเมื่อเราเอาไปหลอมเหลวแล้วตั้งทิ้งไว้เราก็จะได้ภาชนะชนิดใหม่ขึ้นมานั่นเอง เรามาดูประโยชน์และโทษของการเปลี่ยนแปลงของวัสดุกันนะคะ 1. ประโยชน์จากการเปลี่ยนแปลงก็คือเมื่อเราให้ความร้อนเราก็ได้อาหารที่สุกใช่ไหมคะโทษจากการเปลี่ยนแปลงของวัสดุนะคะอาจทำให้เกิดสารเคมีปนเปื้อนในอาหารได้นะคะ ทีนี้นะคะให้เรียนทำแบบวัดแบบบันทึกผลในหน้าที่ 18 และ 19 นะคะ ไว้พบกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ